เทคนิคครับการพัตที่ดีประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่างมาก หนึ่งในนั้นเนี่ยเมื่อคุณมีความรู้ความเข้าใจกับการพัตหรือว่า stroke การพัตที่เรียบร้อยเนี่ย การที่คุณจะพัตลูกให้ลงได้หรือพัตให้ดีได้ คุณต้องมีลาย หรือว่าเส้นในจินตนาการของคุณเนี่ยในหัวเป็นภาพที่ชัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ลายที่ผมอยู่ตอนนี้นะ คือถ้าเกิดลูกอยู่ตำแหน่งนี้ ลายที่จะเกิดขึ้นก็คือลายซ้ายไปขวาค่อนข้างเยอะ มีจุดเบรกอยู่ประมาณสักหลุมกว่าๆที่ผมต้องเล็งไป แต่ลายที่คุณจะมองเห็นได้ อย่างแรกที่คุณต้องทำคือแน่นอน คนทุกคนนะครับเวลาดูลายต้องมาดูหลังลูกอีกแล้ว ก้มลงให้ต่ำที่สุดเพื่อจะเห็นความสูงต่ำของกรีน แล้วก็ระยะเดินทางระหว่างลูกของเราไปถึงหลุม ว่าจะผ่าน slope หรือผ่านอะไรยังไงตรงไหนบ้าง อย่างที่สองนะครับ พอคุณเห็นทุกอย่างชัดเจนข้อมูลในหัวแล้ว ลองลากภาพในจินตนาการวาดขึ้นมาเลย ว่าเส้นในการเดินทางของลูกกอล์ฟเนี่ยจะเดินทางอย่างไรนะครับ เดินทางไปซ้ายไปขวาขนาดนี้ด้วยความเร็วขนาดไหน ถ้าเกิดเราต้องการพัตให้หยดหรือพัตให้ตัดลายเนี่ยเส้นที่เราเห็นต้องเป็นเส้นอะไรบ้าง เส้นบนกับเส้นล่างอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นระหว่างเส้นบนเส้นล่างเนี่ยช่องตรงกลางคือโอกาสทั้งหมดที่ลูกจะสามารถลงหลุมได้นะครับ เมื่อคุณมีภาพนี้ในหัวแล้ว อย่างที่สองที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องปล่อยลูกออกไปให้อยู่บนเส้นเหล่านั้นให้ได้ทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้อ่ะไม่มีปัญหาหรอกเส้นเหล่านั้น ถ้าเกิดอยู่ใกล้สักประมาณสองฟุตสามฟุตหรือประมาณนี้ เส้นมันใกล้มาก คุณไม่จำเป็นต้องหาจุดเล็งข้างหน้าลูกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลขึ้นมาแล้วหกฟุตหรือแปดฟุตแบบนี้ มันเริ่มไกลละ เส้นเหล่านั้นจะเริ่มลางลงเรื่อยๆ แต่ว่ายังคงต้องมีอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้ หรือว่าเป็นจุดที่ทำให้คุณ commit กับช็อตนั้นได้ คือการเล็งหน้าลูกระยะประมาณแค่หนึ่งฟุตถึงสองฟุตไม่เกินนั้นน่ะ คุณหาจุดเล็งให้ได้ หรือว่าประตูในการที่จะทำให้ลูกผ่านไปในเส้นนั้นซอยนั้นให้ได้ เพื่อจะมั่นใจว่าลูกของเราเนี่ยเดินทางใน track ที่ถูกต้องในการเดินทางไปที่เป้าหมายของเราหรือว่าหลุมกอล์ฟนั่นเองนะครับ นี่คือหลักๆเลยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ อย่างแรกคุณต้องหาเส้นในจินตนาการให้ออกก่อน อย่างที่สองสำคัญที่สุดเลย คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คุณมั่นใจว่าลูกของคุณสามารถเดินทางมาในเส้นในจินตนาการนั้นได้ โดยการที่หาจุดเล็งข้างหน้าในระยะ หนึ่งถึงสอง ฟุตไม่เกินนั้น ถ้าคุณพัตระยะไกลนะ แต่คุณพัตระยะใกล้ ผมอยากให้เส้นนั้นชัดมาก ถ้าเป็นเส้นสีเขียวแล้วขอเป็นเขียวเข้มเลย ให้เส้นใหญ่ที่สุดระยะนี้นะครับ ระยะไกลขึ้นมาหน่อย เริ่มมีประตูฟุตหนึ่งละ ระยะไกลขึ้นมาอีกหน่อยนึง ประตูเริ่มมีสักสองฟุตแล้ว เพราะฉะนั้นจุดพวกนี้แหละที่คุณต้องหาให้เจอ มองภาพไปออก แล้วคุณจะพัตต์ได้อย่างมั่นคงขึ้นและมีโอกาสลงได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ